สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุภัตตาค่ะ
สุตาเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
ตอนนี้เรียนขับรถอยู่ที่ไหนเอ่ย
สถาบันสอนขับรถอีซี่ค่ะ
ลูกศิษย์ครูอะไรครับ
ลูกศิษย์ครูสุเมธค่ะ
ครูสุเมธใจดีไหม
ใจดีมากค่ะ
ครับผมถ้าหนึ่งสองสามพร้อมไหม
พร้อมพร้อมค่ะ
พร้อมนะครับโอเคนะครับเริ่มได้นะครับสัญญาณไฟอย่าลืมให้นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับลูกศิษย์ครูสุเมธนะครับใช้นิสสันอเมร่านะครับ สัญญาณไฟเลี้ยวให้นะครับ ท่าที่หนึ่งคือจอดเทียบขนานขอบฟุตบาทห่างไม่เกินยี่สิบห้าเซนนะครับ การเคลื่อนที่ของรถทำได้ดีนะครับ ออกตัวรถไม่ดับนะครับ ท่าที่หนึ่งล้อหน้าและล้อหลังนะครับจะต้องทับอยู่บนเส้นยี่สิบห้าเซนในลักษณะขนานนะครับและหยุดในจุดที่กำหนด ถือว่าทำได้ดีนะครับด้านหน้าหลังนะครับ ครูยังไม่ถ่ายด้านหน้าเลยเอาโอเคครับท่าที่สองไปเลยปะ ใจร้อนมาก ท่าที่สองนะครับ เดินหน้าถอยหลังซอยตรงนะครับ สำหรับ น้องๆนักศึกษานะครับถ้าเกิดมากันเป็นหมู่คณะให้ให้ทางสถาบันเราอบรมนะครับทางสถาบันเราจะมี ส่วนลดให้ต่างหากนะครับถ้ายังไงติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม สอง แปด แปด และ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม สอง เก้า เก้า นะครับ สัญญาณไฟเลี้ยวให้นะครับถือว่าทำได้ดี เดินหน้าจนท้ายรถพ้นเสาต้นสุดท้ายแล้วหยุดถูกต้องนะครับ แล้วก็ถอยหลังนะครับ บางท่านอาจจะเห็นว่าท่านี้ง่ายนะครับแต่ความจริงบางคนพอเวลามาขับจริงๆนะครับอาจจะทำไม่ได้ นะครับ อ่า โอเคนะครับหน้ารถพ้น ดีครับ ท่าที่สามเลยครับ สถาบันสอนขับรถอีซี่นะครับตั้งอยู่บนพื้นที่ ประมาณสิบห้าไร่ด้วยกันนะครับมีท่าทดสอบนะครับ ครบครันนะครับ ทั้งท่าถอยหลัง เข้าช่องเข้าบ้านนะครับ สะพานนะครับ สามารถให้ท่านหัด จน มีความชำนาญในระดับหนึ่งนะครับและก็ สามารถใช้ชีวิตในท้องถนนได้อย่างปลอดภัยนะครับ นักเรียนทุกคนที่มาเรียนนะครับจะต้องขับรถออกถนนจริงโดยตัวเอง นะครับโดยมี ผู้สอนควบคุมอยู่ ห่างๆนะครับ ท่าที่สามนะครับ สำหรับเกียร์ธรรมดานะครับจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก แต่อะไรจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆว่าเป็น เกียร์อาจารย์หรือเกียร์ครู นะครับซึ่งถ้าเกิดใครเป็นสามารถจะขับได้ทั้ง automatic และธรรมดา นะครับ <coughs> ขึ้นอยู่กับว่าที่บ้านของเรามีรถเกียร์อะไรด้วยนะครับ นะ โอเคปรับล้อคืนตรงใช้ได้นะครับ โอเคครับดีครับผ่านทั้งสามท่า
ค่ะ
นะครับมีความรู้สึกยังไงกับโรงเรียนนี้บ้างครับ
ค่ะ ก็ทำให้การขับรถง่ายขึ้นจริงๆค่ะ สมกับชื่อสถาบันค่ะ
อ๋อครับสถาบันสอนขับรถอีซี่นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ